ครับสำหรับคลิปนี้จะว่าด้วยเรื่องของอุปกรณ์ในระบบเครือข่ายและแผนผังที่ใช้นะครับ คือพูดง่ายๆว่าเอาอุปกรณ์เบื้องต้นพื้นฐานมาวางเป็นระบบเครือข่าย แล้วก็เอามาเขียนเป็นแผนผังให้ดูง่ายนะครับ สามารถที่จะ ดูแล้วเข้าใจในเรื่องของแผนผังเวลาที่จะวิเคราะห์นะครับ การตรวจสอบจุดต่างๆ จะทำให้ดูง่ายขึ้น แล้วก็สามารถทำให้เราเขียนแผนผังได้จากการนำอุปกรณ์ต่างๆ มาวิเคราะห์ใช้นะในการ วางระบบเครือข่ายในแต่ละจุดนะครับ อันนี้ก็จะช่วยให้เรามีความรู้เบื้องต้นพื้นฐานในเรื่องของอุปกรณ์ นะสมัยก่อนนะครับ เวลาที่เราจะเชื่อมต่อระบบอินเทอร์เน็ต เราจะใช้ในเรื่องของสาย ใช้หัว BNC ต่อกับสาย เคเบิล นะครับ ลักษณะการต่อแบบนั้นเนี่ยนะครับ มันจะทำให้เกิดการวิ่งชนกันของข้อมูลง่าย เพราะว่ามันเป็นเส้นทางเดียวนะครับ แล้วก็ การพัฒนาต่อมาก็คือจะใช้ สายแลนนะครับ สาย UTP แทนสายเคเบิลนะครับ หรือสาย coaxial นั่นเองนะอุปกรณ์แรกที่เอามาทดสอบในการใช้งานก็คือ hub นะครับ สาย UTP หรือสายแลนเนี่ยเวลาที่เอาเข้าไปต่อกับใน hub ตัวแรกเลยเนี่ยนะครับ ที่เราเอามาใช้ในการเชื่อมต่อ นะแต่ละรูนี้สามารถต่อเข้าไปในเครื่องคอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องนะหรืออุปกรณ์ device ตรงนี้ ข้อดีของตัว hub นะครับมันดีกว่าระบบเดิมนะครับ ดีกว่าระบบที่ใช้สาย coaxial ที่ใช้สายไอหัว BNC ต่อแต่ละตัว นะแต่ว่ามันก็ยังมีข้อจำกัดของมันอยู่ก็คือในเรื่องของข้อมูลในระดับ เฟรมอะไรต่างๆ ที่มันวิ่งอยู่ มันก็จะมีโอกาสที่จะชนกันได้ นะครับ ตรงนี้ นะพูดง่ายๆก็คือมันก็ยังอยู่ในเรื่องของ segment ไอ้ collection เดียวกันนะครับ เพราะนั้นเวลาที่มันส่งข้อมูลไปโอกาสที่มันจะชนกันก็ยังมีนะอุปกรณ์ที่เขาพัฒนาต่อมาก็คือตัวสวิตช์นะครับ หลังจากที่เขาใช้สวิตช์แล้วเนี่ยตัว hub ก็เริ่มมีบทบาทน้อยลงไป เพราะว่าตัวสวิตช์นี้เขาจะ แก้ปัญหาในเรื่องของ ตัว hub เนี่ยตรงนั้นอ่ะให้มันลดน้อยลงไปนะครับ เมื่อเราใช้ตัวสวิตช์เนี่ย มันจะช่วยในเรื่องของการแบ่งแยกนะครับ ตัวของ segment ไอ collection ไอ collection ตรงเนี้ยออกไปนะครับ เป็นแยกเป็นจุดนะครับหนึ่งรู port เนี่ยมันก็จะทำให้เกิด หนึ่ง section ออกไปนะหนึ่ง segment ออกไปตรงนี้นะครับทำให้ไอเรื่องของการชนข้อมูลมันก็จะน้อยลงนะ แต่ว่าในเรื่องของการส่งข้อมูลระดับเฟรมบางทีส่งไปเนี่ยมันก็ยังออกสแกนออกทุก port นะครับมันก็ยังกวาดออกทุกรู เพราะนั้นมันก็ยังเป็นเรื่องของ การที่ข้อมูลมันวิ่งอยู่ในตัวของมันเนี่ยออกทุกพอร์ตมันก็ยังเสี่ยงอยู่เหมือนกันนะครับ ตรงนี้แต่ว่าก็ถือว่าน้อยนะครับ ไม่ค่อยมีผลอะไรมากมาย ปัจจุบันสวิตช์ก็เป็นที่นิยมมากกว่า hub นะครับก็มีบทบาทน้อยลงไป หน้าตาของสวิตช์ก็จะมีรูพอร์ตนะครับ มี 4 พอร์ต มี 8มี 4 รู มี 8 รูนะครับ มี 32 รูอะไรแบบนี้นะ มีหลายรู ทีนี้เวลาที่ใช้งานเราก็ต้องเลือกใช้งานว่าเครื่องที่เราจะเอาไปต่อเนี่ย เครือข่ายที่เราเอาไปต่อนั้นมันมีจำนวนของ device คอมพิวเตอร์นะครับ อุปกรณ์ต่างๆ ที่เอาไปต่อร่วมไม่ว่าจะเป็นกล้องวงจรปิดอะไรพวกนี้ทั้งหมดเลยนับรวมหมดเลย มีจำนวนเท่าไหร่ ถ้ามีจำนวนแค่ไม่ถึง 10 เราก็อาจจะใช้แค่ 12 รูอย่างนี้ได้นะครับหรือถ้าเกิดมันมีเยอะมากอย่างเช่นมี24 รู ถ้าสมมติมันเราใช้ 24 รูมันเกิน 24 นะครับ เป็น 30 อย่างนี้เราก็สามารถใช้ 24 2 ตัวนะครับ มาพ่วงกันก็ได้นะลักษณะแบบนี้สวิตช์นั้นก็จะมีสัญลักษณ์นะครับ เป็นรูปร่างหน้าตากับลูกศรนะครับ กล่องสี่เหลี่ยมลูกศร 2 ทางแบบนี้นะแล้วมันก็จะมีสวิตช์อีกประเภทหนึ่งที่ทำงานอยู่ใน layer ที่ 3 นะครับ ตรงนี้มันสามารถที่จะจำแนกแยกแยะในเรื่องของ IP address ได้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลักษณะของสวิตช์ที่เขาเรียกว่าสวิตช์ layer 3 นะสัญลักษณ์ก็จะเป็นลักษณะกล่องสี่เหลี่ยมๆแนวตั้งแบบนี้นะครับสวิตช์ layer 3 นั้นเราสามารถที่จะเอามาแบ่งในเรื่องของวงแลนเนาะทำแลนอะไรพวกนี้พวก VLAN นะ Virtual LAN พวกนี้นะครับ ก็สามารถที่จะเอามาทำได้นะครับ ตรงนี้ก็จะมีพัฒนาไปอีก 1 ชั้น 1 ขั้นนะครับส่วนอุปกรณ์ต่อไปก็จะเป็นตัวเราเตอร์ ตัวนี้นะครับมันจะแยกการส่งข้อมูลยิ่งกว่าตัวสวิตช์อีกนะครับ ตัวเราเตอร์ตรงนี้มันจะแยกในเรื่องของ Broadcast Domain ออกไปเลยนะในแต่ละจุดนะครับ ตรงนี้เวลาที่เอาไปต่อใช้งานเนาะเราสามารถที่จะเอาไปเชื่อมต่อระหว่างวงแลนแต่ละวงแลนได้ อย่างเช่นเรามี 2 วงแลน 3 วงแลนอย่างนี้เราสามารถเอาเราเตอร์เข้าไปต่อนะให้มันวงแลนต่างๆ มันสามารถคุยกันได้ ลักษณะแบบนี้ก็คือเป็นเราเตอร์นะครับ ก็คือรับอาจจะรับสัญญาณโครงข่ายจากภายนอกเข้ามานะครับนี้เราก็จะมีเราเตอร์เป็นตัวรับเนาะซึ่งเราเตอร์หน้าตาก็จะคล้ายๆกับเจ้าตัวสวิตช์นั่นแหละนะครับ เพียงแต่ว่าเวลาเราดูสเปคเราก็ดูหน่อยว่าไอ้ตัวนี้มันคือ hub มันคือสวิตช์หรือมันคือเราเตอร์นะครับ แล้วก็เราเตอร์อีกตัวหนึ่งที่เรา ใช้งานกันบ่อยๆนะครับ ก็คือ Wi-Fi เราเตอร์ Wi-Fi นะครับ ตัวที่เอามาติดตั้งกันอยู่ ในบ้านทั่วไปก็จะมีอยู่เหมือนกันนะครับ ก็จะมีรูพอร์ตสำหรับสายแลนแล้วก็จะมีตัวที่เป็นกระจาย Wi-Fi ออกไปนะครับ สัญลักษณ์ของ เราเตอร์ Wi-Fi ก็จะเป็นแบบ สัญลักษณ์เดียวกัน แต่ว่ามีเสาสองข้างนะครับ ตรงนี้ หน้าตาของเขาก็จะดูแล้วคุ้นเคยกันดีทั่วไปนะตรงนี้เราเตอร์ Wi-Fi สามารถที่จะกระจายวงแลนนะครับ ด้วยตัวของเขาเองนะอีกหนึ่งวงแลนได้นะครับ โดยที่เขาจะเป็นตัวที่กำหนดถ้าเราสามารถที่จะ กำหนดให้เขาจ่าย IP ของเขาเองเขาก็จะทำของเขา แต่ถ้าเกิดว่าเรา ไปบังคับเขานะครับให้เขาจ่ายแบบ โดยเป็นวงแลนเดียวกันเนาะกับต้นทางที่รับมาก็จะเป็นลักษณะของ IP ที่แจกไปเป็นวงแลนเดียวกันหมดนะครับ เป็น IP วงเดียวกันหมดลักษณะแบบนี้ เนาะอีกตัวหนึ่งที่ คล้ายๆกับเราเตอร์ Wi-Fi ที่มันสามารถที่จะกระจาย สัญญาณ Wi-Fi ออกไปได้ก็คือ Access Point นะครับ Access Point ตัวนี้ก็จะเป็นตัวที่เราสามารถเข้าไปตั้งได้ด้วยว่าจะสามารถที่จะ กระจายนะครับว่าให้มันกระจายแบบแจก IP โดยอัตโนมัติออโต้เนี่ย นะไปในจุดไหนส่วนไหนที่เราต้องการนะครับ ตรงนี้ก็จะกระจายเขาเรียกว่ากระจายวงแลนไม่ใช่วงแลนกระจายการใช้งานเนาะเครือข่ายเพิ่มเข้าไป นะในอุปกรณ์ที่ไร้สายอย่างเช่นพวกแท็บเล็ตโทรศัพท์หรือพวก สัญญาณสมาร์ททีวีหรือกล่องสมาร์ททีวีที่มันสามารถรับ Wi-Fi ได้ตัวนี้นะครับอาจจะกระจาย ในเรื่องของ แลนออกไปนะครับตัวนี้ ส่วนอีกตัวหนึ่งที่คล้ายๆ Access Point นะครับก็คือเจ้าตัว Extender ไอ้ Extender ตัวเนี้ยมันจะเหมือนกับ Access Point เลยเพียงแต่ว่าตัวเนี้ยมันไม่ได้เป็นตัวกระจาย ไอ้เขาเรียกอะไรกระจายตัว เน็ตไอ IP ของเขาออกไปเลยนะครับ ตัวเนี้ยมันจะเป็นตัวที่รับสัญญาณ Wi-Fi มาแล้วก็ เอาสัญญาณ Wi-Fi เนี่ยกระจายแพร่ไปอีก ตัวเนี้ยเหมาะกับไอตัวที่ จุด Wi-Fi ที่มีตำแหน่งที่มันเป็นจุดอับนะครับ หรือสัญญาณอ่อนก็เอา Extender ตัวเนี้ย ไปตั้งติดในจุดนั้นได้ ก็จะสามารถที่จะทำให้สัญญาณอินเทอร์เน็ตเนี่ย ตรงนั้นมีความแรงขึ้นชัดเจนขึ้น แต่ถามว่าความเร็วแรงขึ้นไหม ตัวนี้ไม่ได้ทำให้ความแรงของ สัญญาณ Wi-Fi นั้นดีขึ้นนะครับ ตัว Extender ตัวนี้มันแค่ ทำให้ ให้สัญญาณแรงขึ้น แต่ความเร็วไม่ได้แรงไม่ได้เร็วขึ้นลักษณะแบบนี้นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้เหมาะสำหรับการทวนสัญญาณ Wi-Fi เนาะแต่ถ้าเป็น Access Point เนี่ยมันจะ กระจายเลยนะครับ กระจายไอเครือข่ายแลนออกมาเลยนะครับอีกหนึ่งเนาะคล้ายๆเหมือนกับรูพอร์ตที่เป็น ไอตัวสวิตช์อะไรมาอีกตัวหนึ่งอย่างนั้นเลยนะครับ เพราะนั้นการเลือกใช้งานนะครับ พวกเนี้ยหน้าตาจะคล้ายๆกันเนาะไม่ว่าจะเป็น hub สวิตช์เราเตอร์นะครับ Access Point เนาะExtender บางทีมีรูพ่วงมีอะไรพวกนี้นะครับ มันก็จะหน้าตาคล้ายๆกันนะเพราะนั้นเวลาเลือกซื้อเลือกใช้งานเราก็ต้องไปดูด้วยว่า หน้าตาของไอรหัสของเขาเนี่ยเขาเขียนว่ามันคืออะไรนะมันคือตัว extender หรือตัว access point นะแต่ extender เนี่ยไม่ค่อยเท่าไหร่เพราะ extender มันไม่มีรูพอร์ตไม่มีอะไรนะครับ ตัวนี้มีแค่เสานะมีแค่เสาอย่างเดียว ตรงเนี้ยเนาะแต่ extender บางรุ่นก็จะมีสายอย่างที่เสียบรูสายแลนก็มีนะครับ อันนี้ก็คือเอาไปกระจายเพิ่มตรงนั้นนะ นี่เราก็จะมี access point หน้าตาและสัญลักษณ์ก็แบบนี้นะครับอันนี้ก็คือสัญลักษณ์ของเขา เนาะเหล่านี้อุปกรณ์พื้นฐานพวกนี้นะครับ เวลาเอามาใช้งานเนาะเราก็ต้องดูว่าความเหมาะสม นะอย่างเช่นถ้าเราเอาไปใช้เกี่ยวกับพวกเป็นโครงข่ายไร้สาย นะเราก็นิยมที่จะใช้เกี่ยวกับพวก โทรศัพท์มือถือนะครับแท็บเล็ตสมาร์ทโฟนอะไรพวกเนี้ยนะครับเราจะใช้พวกไร้สายนิยมใช้ไร้สาย นะส่วนพวกสวิตช์หรือตัว hub อะไรพวกเนี้ยนะที่มันมีสายนะครับเราก็มักจะเอาไปใช้กับ พวกอุปกรณ์ PC อะไรพวกนี้นะครับนะหรือแม้แต่กระทั่งแล็ปท็อปเนี่ยไอตัวโน้ตบุ๊กเนี่ยบางทีเราก็ไม่ได้ใช้แบบมีสายเนาะเราก็อาจจะนิยมใช้แบบไร้สายก็ได้นะครับเพราะนั้นเวลาการใช้งานต้องดูด้วยว่าอุปกรณ์ในจุดนั้นมันต้องการใช้อะไรแบบไหนนะครับถ้าเป็นจุดที่ใช้ PC เครื่อง PC เยอะ นะครับแบบนั้นเราก็สามารถที่จะเดินเป็นแบบสวิตช์ไปแล้วเดินลากสายแลนดีกว่านะแต่ถ้าเกิดเป็นลักษณะของ ใช้พวกแท็บเล็ตโทรศัพท์มือถือหรือโน้ตบุ๊กที่มีWi-Fi รับ Wi-Fi ได้นะครับพวกนี้หรือบางทีเราอาจจะใช้ Air Card อะไรพวกนี้เนาะก็ทำเป็นลักษณะของเราเตอร์ Wi-Fi ดีกว่านะฮะอันนี้ก็คือลักษณะของ Network Diagram ที่เวลาเขาเขียนมาเขาก็จะเขียนลักษณะเป็นโครงร่างออกมาว่าการต่อใช้งานขององค์กรเป็นยังไงการต่อใช้งานที่ ทำงานใช้ ในสำนักงานในศูนย์อะไรพวกนี้นะครับมีการเชื่อมต่อโครงข่ายเป็นกี่จุดกี่จุดกี่ชั้นอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นข้อดีที่เวลาเราไปตรวจสอบไปตรวจเช็คเราจะสามารถดูได้ว่าไอ้จุดต่างๆที่เกิดขึ้นในระบบแลนของเราเนี่ยที่เราวางระบบโครงข่ายเครือข่ายของเราเนี่ย เราต่ออะไรไปบ้างเราทำอะไรไปบ้างนะครับเวลาที่เราจะไปตรวจซ่อมตรวจเช็คนะหรือ มีช่างภายนอกหรือคนภายนอกเข้ามาช่วยในการดูเขาก็จะเข้าใจได้ง่ายขึ้นนะถ้าเราไม่มีแผนผังตัว Network Diagram เครือข่ายตัวเนี้ยมันจะทำให้ ทำงานลำบากเวลาเกิดปัญหาอะไรขึ้นมาต้องไปนั่งเช็คต้องไปนั่งดูว่ามันไล่ไปทางไหนตามสายไหนนะครับแล้วก็ต้องมานั่งร่างออกมาอีกว่ามันคืออะไรนะครับไปต่อกับอะไรจุดไหนนะซึ่งการทำงานก็จะยาก นะการที่ใช้ Network Diagram นี้ก็จะทำให้ทำงานง่ายขึ้นนะครับ ไอ้พวกอินเทอร์เน็ตภายนอกอะไรพวกนี้เขาก็มักจะใช้ในเรื่องของ พวก ISP อ่ะที่มาจากภายนอกนะครับ ตรงนี้ก็มักจะใช้ในเรื่องของเป็นรูปลูกโลกนะครับบางทีก็เป็นก้อนเมฆอะไรพวกนี้นะครับ เวลาดูก็ต้องดูให้ออกเนาะอันนี้เป็นสวิตช์แบบ layer 2ก็สวิตช์ธรรมดานะครับ อันนี้เป็นเราเตอร์นะก่อนที่สัญญาณเข้าเราเตอร์มาก็จะมี firewall เนาะป้องกันนะครับ ป้องกันนะเป็นระบบ Security นะครับ แล้วก็ไปลิงก์เชื่อมต่อกับเซิร์ฟเวอร์เป็นฐานข้อมูลด้วย แล้วก็เข้ามาสู่เราเตอร์กระจายนะครับ กระจายวงแลนกันออกไป เนาะอันนี้ก็จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่ออันนี้นะดูจากอันนี้ อันนี้ก็จะเป็นพื้นฐานง่ายๆนะครับของ อินเทอร์เน็ตที่เราใช้อย่างเช่นในบ้านเนี่ยเดินเข้ามาเนาะผ่านเราเตอร์เป็นเราเตอร์ Wi-Fi เนาะแล้วก็กระจายนะครับ Wi-Fi ไปใช้อุปกรณ์ที่เป็น ไร้สายนะครับพวกสมาร์ทโฟนต่างๆ ส่วนไอ้รูพอร์ตที่อยู่ในเราเตอร์ไอ้พวกนี้นะครับก็สามารถที่จะ ดึงสายแลนนะครับไปเข้าเครื่องคอมพิวเตอร์ PC อะไรพวกนี้ได้นะครับ อุปกรณ์ต่างๆนะสมาร์ททีวีก็ได้นะครับ หรือสมาร์ททีวีจะรับจากเป็นพวกกล่องนะครับ กล่องที่เป็นสมาร์ททีวีอะไรพวกนี้ก็สามารถที่จะ รับสัญญาณได้ก็ใช้ Wi-Fi ก็ได้ อันนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานและการออกแบบนะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของ การใช้อุปกรณ์เนาะเบื้องต้นพื้นฐานในการมาทำให้มันเกิดเป็นระบบแลนขึ้น นะเป็นเครือข่าย network ขึ้น แล้วก็สามารถที่จะ เอาการวางโครงข่ายตรงนั้นนะมาเขียนเป็นรูปภาพนะครับอาจจะเขียนเป็นรูปภาพลักษณะเป็นสัญลักษณ์ขึ้นมาหรือเป็นเชิง นะครับเป็นเชิงสัญลักษณ์ที่เป็นมาตรฐานขึ้นมาอย่างเงี้ยนะครับทำให้มันดูง่ายขึ้นนะสำหรับเรื่องนี้ก็มีประมาณนี้นะครับ เพราะนั้นตรงนี้เราต้องลองฝึกดูฝึกอ่านนะเจอรูปแบบเยอะๆเราก็จะสามารถมองออกนะครับ แล้วก็ใช้อุปกรณ์เลือกใช้อุปกรณ์เป็น นะสำหรับเรื่องของอุปกรณ์นะครับ ในเรื่องของระบบเครือข่ายกับ ในเรื่องของ แผนผังเครือข่ายก็มีเพียงเท่านี้นะครับ พบกันใหม่ใน หัวเรื่องต่อไปนะครับสำหรับวันนี้มีแค่นี้ครับ สวัสดีครับ